มีแค่ vision ไม่ได้เว้ย แต่มันต้องมี action ด้วย
เคยสงสัยกันไหม ลองทำ vision board เหมือนคนอื่นแล้ว แต่ไม่เคยเห็นผลสักที วันนี้เดียมีวิธีทำให้ vision board ของทุกคนเป็นจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์กันค่ะ
เพิ่งไปฟังช่องหนึ่งมาคือเขาเนี่ยอธิบายได้แบบโคตรเคลียร์
ช่องนี้เขาก็เป็นสายพัฒนาตัวเองเหมือนกัน ซึ่งเราได้ข้อความดีๆ ได้แง่คิดดีๆ จากช่องนี้เยอะมาก ไปติดตามกันได้
เขาแนะนำว่าวิธีการที่จะทำให้ vision board ของเราอ่ะมันเป็นจริง คือเราจะมีแค่ vision ไม่ได้เว้ย แต่มันต้องมี action ด้วย ลองคิดถึงความเป็นจริงนะ ว่าถ้าปกติฉันฝันว่าอยากหุ่นดี แต่ you นั่งถ่ายโทรศัพท์อยู่บนเตียง นั่งกินอย่างเดียวไม่เคยคุมอาหาร มันจะเอายังไงมาเป็นจริง ถึงจะทำ vision board กี่ร้อยกี่พันอัน มันก็ไม่มีทางเป็นจริง เพราะฉะนั้น vision board ของคุณเนี่ยมันจะต้องมี action เข้าไปด้วย เหมือนของเดียเดียก็จะใส่พวกแบบเนี่ยเป็นการออกกำลังกายนะ การที่กินอาหารที่มีประโยชน์ควบคุมอาหารอะไรแบบนี้ แล้วก็พวก everything jingle bell พวกนี้จะเป็นจริงได้ไง ก็ต้องมี routine ที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเป็นจริง
ตอนนี้เดียรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมก่อนหน้านี้ vision board มันถึงเป็นจริงแค่อย่างเดียว ก็เพราะว่ามัวแต่สนใจแค่ผลลัพธ์ไงไม่สนใจวิธีทำแล้วมันจะเป็นจริงได้ไงล่ะคะ
รู้มาอย่างหนึ่งว่าเป็นสิ่งที่เราทำติดตัวมาตั้งแต่ม หนึ่งแล้ว มันก็คือ planner นั่นเองที่จะทำให้ vision board ของเราเป็นจริง เดียเป็นคนที่โคตรจะชอบใช้ planner มากๆ จริงๆ ตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะยังไม่เคยรู้จักกับ planner ยังไม่รู้จักกับ vision board อ่ะเราก็ทำ plan แบบนี้มาอยู่แล้ว แต่เราทำเพราะเราคิดว่าเดี๋ยวมันจะทำงานไม่ทัน เราก็เลยจะมีสมุดหนึ่งเล่ม เพื่อจะจดว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้จะต้องทำการบ้านเท่าไหร่ ถ้าเธอเกิดยุคเดียวกับฉัน เธอจะรู้ว่าการบ้านยุคนั้นคือเยอะมาก สัปดาห์หนึ่งมีทุกวันและบางทีคือวันหนึ่งแบบโคตรเยอะอะเพราะฉะนั้นการที่จะต้องจัดสรรเป็นเรื่องปกติมากๆเลย และเราเนี่ยก็หาปฏิทินเมื่อก่อนจะเป็นปฏิทินเป็นแบบนี้นี่ มาเขียนเพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยในแต่ละสัปดาห์ต้องทำอะไรบ้าง งานอะไรที่ส่งไปแล้ว แต่เมื่อก่อนอะเราจะเอาไปใช้แค่กับการเรียนอย่างเดียวช่วงแบบมัธยมช่วงมหาลัยจะใช้กับการเรียน แต่พอไปทำงานมันก็จะแบบปรับเปลี่ยนเป็นสอนคาบไหนบ้างอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้ออกจากงานประจำมา เราได้เริ่มใช้ planner มาจัดสรรชีวิตตัวเองทั้งหมด ทั้งด้านของการพัฒนาตัวเอง ทั้งด้านของการทำงาน คือมัน work มากทุกคน แล้วมันทำให้ vision board ของเราเป็นจริงได้ planner มีหลายแบบมากๆเลยนะ อันนี้คือสมัยก่อนที่เดียใช้ มันก็จะเป็นเล่มบางๆแบบนี้ ซึ่งเราก็จะเป็นรายเดือน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบตารางรายเดือน เพื่อให้เราเขียนว่าแต่ละเดือนมีอะไรจะต้องทำบ้าง อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ยอยากดูปฏิทินอยากลงปฏิทินของตัวเอง เนื้อมีหลายแบบมาก ปีที่แล้วอ่ะเดียใช้แบบนี้ นี่ ใช้ควบคู่กับแบบนี้ คือเล่มนี้มันสวย แต่เล่มนี้มันแบบค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ ก็จะใช้ควบคู่ไปสองเล่ม แต่เล่มนี้ด้วยความที่แบบว่าน้องไม่มี option อะไรมากมายเลย มันทำให้เราเบื่อในการเขียนเนาะ แต่ก็คือพยายามเขียนนั่นแหละ แต่ก็มีหน้าว่างเยอะมาก เพราะว่าปีที่แล้วอะเดียเป็นซึมเศร้าด้วย มันทำให้เดียแบบต้องหยุดงานไปเกือบสามเดือน อืม แต่ว่า planner ก็ช่วยเราได้ระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยถึงแม้ว่าเราหยุดงานเราก็เคยทำงานมาแบบหนักหนาสากรรจ์แล้วไงก่อนหน้านั้น มันทำให้ยังมีเงินเข้าอยู่ตลอด เพราะว่าเอ่อเราได้ทำตาม planner ของเรา ปีนี้คืออยากแนะนำมากๆ เพราะว่าเล่มนี้ คือมันดีมาก มันครอบคลุมทุกอย่าง ทั้งแบบว่าด้านของ health ด้านของแบบ goal ด้านเงิน ด้าน คือทุกๆด้านอะมันจะอยู่ในเล่มนี้หมดเลย ซึ่งเป็นเล่มที่ชอบมาก ข้อเสียอย่างเดียวก็คือ มันเป็นครึ่งปี ก็คือของปี สองพันยี่สิบห้า กับ สองพันยี่สิบหก ซึ่งเราอะไม่ได้ซีเรียส ยังไงเราก็เอาครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า มาใช้ของปีใหม่อยู่แล้ว เราก็จะเอามาใช้ในปีนี้นะคะ ที่ชอบของเล่มนี้มากๆเลย เพราะว่าน้องมี option เยอะมาก นี่ มันก็จะมีรายปีให้เราดูภาพรวมใช่ปะแล้วก็นี่ก็จะมี goal มาให้ว่าเออสิ่งไหนที่เราอะอยากจะทำแล้วใน goal นั้นๆอะมันจะมีช่วงที่ break down ช่วงที่แบบว่าเออจะปรับปรุง goal นั้นเพิ่มยังไงอะไรแบบนี้คือมันดีมาก อันนี้ก็จะเป็นสรุปรายรับรายจ่ายของแต่ละเดือนคือปกติเดียจะใช้เหมียวจดอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นแบบ สรุปให้เราเห็นว่าเออยอดเดือนนี้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่คือปกติเราเข้าไปดูเหมียวจดเราก็ต้องเข้าทีละเดือนใช่ปะแต่อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเห็นแล้วมันอยู่ในเล่มเดียวกันมันก็คือแบบไม่ต้องหลายอย่างอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตารางเก็บเงิน คือแม่มันดีมากเลยอะหน้าที่เหมาะสมกับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆทุกท่านที่ชอบช้อปปิ้งก็จะมีchecklist ช้อปปิ้งมาให้มีอันที่อยู่ใน vision board อะอยู่โซนล่าง เพราะว่าค่อนข้างจะราคาสูง คือมันดีมากเลยอะเธอ นี่มีตารางลดน้ำหนักสุขภาพ เกี่ยวกับเอ่อยี่สิบเอ็ด วัน challenge นี่คือแบบสุดยอด พอหลังจากผ่านไปมันก็จะมีเป็นหน้าสำหรับรายเดือนใช่ปะอันนี้ก็จะเหมือนเล่มที่เราเคยใช้ในสมัยมัธยม และ อีกอย่างหนึ่งคือ daily ของเขาอะมันไม่ใช่ daily แบบไก่กาอาราเล่เพราะว่าน้องจะแบ่งสัดแบ่งส่วนไว้ดีมากเลย ทุกวันจันทร์อะทุกต้นสัปดาห์คือวันจันทร์น้องจะมีตารางรายสัปดาห์มาให้แบบนี้ เพื่อให้เราจะได้ดูว่าในแต่ละสัปดาห์เนี้ยเราต้องทำอะไรบ้าง ทีนี้พอรายวันใช่ปะมันก็จะมีตารางเวลามาให้ว่าในตั้งแต่เช้าไปจนถึงค่ำเนี่ยเรามีงานอะไรที่ต้องทำบ้าง ด้านล่างเธอสามารถเช็คการกินน้ำของเราได้ด้วย เราก็สามารถระบายสีตรงน้ำของเราได้ใช่ปะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นงานหลักๆ ที่เราควรจะใส่เข้าไป ซึ่งถ้าคนที่เพิ่งเริ่มเขียนนะแนะนำก็คือ สาม งานหลักๆ ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเพิ่มไดเอ่ยของเรา แล้วก็มีสรุปเพื่อจะได้คุยกับตัวเองในทุกๆวันด้วย มีแบบแรงบันดาลใจในวันนั้นว่าจะทำยังไงให้ productive มีแบบโซนให้เรียนหาอะไรใส่ความรู้พอดแคสต์หรือไดเอ่ยออกกำลังกายแล้วก็มี money เธอ คือครบทุกด้านมาก จนแบบว่าเฮ้ยเล่มนี้มันชอบว่ะเพราะว่าเดี๋ยวเป็นคนที่ชอบใช้ planner อยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอเล่มที่มันครบจบแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบว่าใช้เล่มเดียวจบอะเมื่อก่อนที่มันต้องใช้แยกเล่มโน้นเล่มนี้ เราก็แบบสลับกันใช้เราก็ไม่ค่อยต่อเนื่อง แต่พอแบบเนี้ยมันต่อเนื่องเลยนั่นแหละข้อเสียอย่างเดียวคือแบ่งครึ่งครึ่งแต่ถ้าใครไม่ซีก็ว่ากันใช้ได้
ประยศเล่มนี้จ๋าขนาดนี้ได้สปอนแน่เลยไม่ใช่นะจ๊ะคือฉันซื้อมาใช้เองแล้วก่อนหน้านี้ที่ลงโพสต์ไปถามว่าอยากดูกันไหมอะคือมีเด็กๆอะกดเข้ามาเยอะมากเราก็เลยอยากแชร์ความรู้แบบให้เขาแบบว่าสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้คือฉันเคยเป็นครูมาก่อนไงเธอทีเนี้ยพอใช้แล้วมันชอบมันอินอะมันก็เลยอยากส่งต่อแต่ว่าน้องคนนี้นั่นแหละข้อเสียอย่างเดียวเนาะถ้าใครรับได้ก็ลองมากดใช้กันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะมีการบ้านอีกแล้วเธออย่าลืมลองทำ vision board และ planner ลองแบบว่าทำ to do list ธรรมดาก็ได้ ลองทำสักสัปดาห์ก่อน ถ้าเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาเมาท์มอยกันด้านล่างใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย